นี้ตื่นมานะฮะสิ่งแรกพอแบบว่ารวบรวมสติแล้วก็นึกขึ้นได้ว่าโอเควันนี้มีงานร้องเพลง เฮ้ยแล้วก็เป็นครั้งสุดท้ายด้วยที่จะได้ร้องเพลงที่ ได้จาก Exact นะครับที่ที่มาจาก Exact นะครับผมก็ เอ่อจะยังไงก็แล้วแต่ถึงแม้ว่าฟลุ๊คออกจาก Exact แต่ฟลุ๊คภูมิใจมากๆนะครับในเพลงทุกเพลงนะที่ฟลุ๊คเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นของเพลงนะครับที่มันที่มันออกมาให้ทุกคนฟังนะยังมีทีมงานทั้งพี่ที่เป็นนักแต่งเพลงแล้วก็ คุณครูสอนร้องเพลงฟลุ๊คด้วยครูแหม่มครูปอยนะครับก็ เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ ทำให้เพลงเพราะๆนี้ออกมานะครับขอบคุณมากๆนะครับ แอบหวังลึกๆนะครับแล้วก็เคยเคยกระซิบบอกนะครับผมเพื่อนๆศิลปินหลายคนนะฮะว่า เออฟลุ๊คฟลุ๊คยังไม่เคยเห็นใครเอาเพลงฟลุ๊คไปร้องนะครับแอบหวังไว้เหมือนกันนะครับว่าเออถ้าเกิดว่าฟลุ๊คหมดสิทธิ์ร้องไปแล้วเนี่ยนะครับก็อยากให้เพื่อนๆนะครับยินดีที่ให้เพื่อนๆเอาไปร้องนะครับฟลุ๊คอยากจะฟังเหมือนกันนะครับผม <laughs> นะครับผมความรู้สึกดีๆนะครับจบไปแล้วจริงๆเพลงฟลุ๊คมี สองปีนะครับเยอะเดียว ห้าเพลง นะครับผมห้าเพลงเป็นเพลงที่เอ่อเอามา cover นะครับเป็นเพลงลูกทุ่งสองเพลงนะครับ แล้วก็เป็นเพลงของตัวเองสามเพลงนะครับเพลงเมื่อสักครู่นี้จากละครเรื่องพรุ่งนี้ก็รักเธอนะครับผมก็เอ่อขอเสียงตบมือให้เครดิตกับทีมพรุ่งนี้ก็รักเธอด้วยนะครับผม นะฮะ แล้วก็ขอบคุณพี่โอด้วยนะครับแน่นอนที่สุดทั้งผู้กำกับนะครับผม ที่สร้างฟุกมานะครับผมคุณบอยถกลเกียรติวีรวรรณครับ นะฮะ มีคนทวีตถามว่าจะได้เห็นผลงานการแสดงฟุกอีกบ้างไหมนะครับก็ หวังว่านะครับ หวังว่านะครับผมก็ขอบคุณมากด้วยนะครับที่ติดตามกันอยู่ มีหนึ่งเพลงนะครับที่ ก่อนที่จะฟุกจะก่อนฟุกจะร้องนะ วันนี้แฟนคลับฟุกมาเยอะจริงๆเตรียมกันนะครับแฟนคลับพี่รุจแล้วก็น้องจูเนียร์นะครับอย่าคือ <laughs> ยังงงนะครับ <laughs> จริงๆจะมากันสองสามคนอะไรเงี้ย <laughs> นะครับขอบคุณแฟนคลับพี่รุจด้วยนะครับเมื่อสักครู่นี้ที่แบบว่า ช่วยกันร้องเต็มที่ด้วยนะครับผมจริงๆเพลงอีกเพลงหนึ่งที่ฟุกชอบมากก็คือเพลงรักเดียวใจเดียวของพี่รุจนะครับมีช่วงหนึ่งฟุกไปงานไหนฟุกก็จะร้องตลอดเลยนะครับ
ยอดมาก
ต้องบอกว่า เขาร้องเขาร้องเอาไว้ดีจริงๆพอเราไปทำงานก็เลยง่าย
ไม่ไม่จริงๆไม่ต้องขอบคุณพี่เพราะว่าขอบคุณพี่เสือดีกว่านะครับเพราะว่ามันเป็นเพลงของพี่เสือไม่ใช่เพลงของพี่นะครับ
โอ้ยพี่แต่ก็ต้องพี่ออกมาคุยกับผมไหม
เดี๋ยวมึงร้องเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวออกไปคุย
เหมือนโทรเหมือนโทรคุยกันขอดื่มน้ำนิดนึง
ได้ได้ได้
วันนี้นะครับขอทีมงานแล้วก็ เอ่อ ทุกคนแฟนคลับนิดนึงนะครับขอเยอะนิดนึงเพราะว่า ใจหายเหมือนกันครับลืมบอกไปเลยว่าตื่นมาสิ่งแรกพอ มีสติปุ๊บ ร้องไห้เลยนะครับร้องไห้เลยแบบเสียดาย รักมากเพลงเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็รู้สึกแบบ เออพี่เขาแต่งมาแล้วเขาก็ดูจาก เอ่อเลนส์เสียงอะไรต่างๆนะครับของเราหมดเลยนะครับ ภูมิใจมากๆนะครับหวังนะครับเหมือนที่เคยบอกว่ามันจะมันจะก้องอยู่ในหูในใจของทุกคนนะครับเบาๆก็ได้นะยิ่งดี <laughs> นะครับ เพลงนี้นะครับก่อนที่จะเข้าเพลงของฟุกนะครับฟุกขอร้องเพลงหนึ่งสดๆนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนช่วยร้องด้วยนะครับวันนี้เห็นแฟนคลับที่ เอ่อไม่เห็นมานานนะครับผม <laughs> นะครับผม ก็ คิดว่าคงติดงานนะช่วงหลังๆอ้าวสวัสดีครับสาวแตกแล้ว <laughs> จริงๆฟุกเนี่ยอาจจะจำชื่อแฟนคลับไม่ได้ทุกคนนะครับแต่ฟุกมั่นใจว่าฟุกจำหน้าได้ นะครับ โอ้โหคนนี้มาแล้วนะครับหลายคนนะฮะที่ไม่เห็นมานานนะครับช่วยร้องเพลงนี้ด้วยนะครับ อย่าเพิ่งครับพี่ผิดเพลงครับพี่พี่เดี๋ยวครับผิด ตื่นขึ้นมาทุกเช้า พร้อมความรู้สึกที่คุณ อยากอบอุ่นเหมือนใครทำไมนะมัน ยากจัง กอดตัวเองก็เหงา ไม่มีใครกอดสักครั้ง คนที่ผ่านเข้ามาไม่เคยเอื้อมแต่ หัวใจ แอบมองข้างใน เขามีใครห่วงใจทั้งดวง ร้องจะมีหรือเปล่า คนคนนี้ไม่เคยถูกรักไม่เคยสักที แค่อยากถูกรักให้ใจดวงนี้ไม่อ้างว้างเดียวดาย ใครพอจะมีไหมรักดีๆหยิบยื่นให้ทีได้ไหม ขอแค่พอหล่อเลี้ยงหัวใจ นิดหนึ่ง ขอบคุณมากครับผม โอเค เรามาเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆกันดีกว่านะครับเพลงนี้ฟุกก็ยังจำเนื้อไม่ได้แต่หวังว่าหลายคนที่เข้าที่ฟุกเห็นจากยอดวิวนะฟุกเชื่อว่าคงเป็นคนเดิมๆนี่แหละเราไปไปฟังนะครับคืนเดียวลงเพลงใหม่ไปเกือบพันนะครับขอบคุณมากนะครับอ่ะลองได้ช่วยร้องดังๆด้วยนะครับเพลงนี้ชื่อเพลงรักดูก่อนนะครับเป็นซิงเกิลเปิดตัวค่ายเพลงของฟุกนะครับผมแล้วก็พี่โสแล้วก็พี่อีกหนึ่งคนนะ คนเรา ไม่ได้พบกันมาง่ายได้ กว่าจะหากัน ได้มันต้องรอ มันต้องทรมาเท่าไร ยังไงต่อนะ ใจคน ไม่ได้พบกันภาพถ่าย มันต้องใช้เวลากว่าจะเข้าใจ ได้ว่าใครเป็นอย่างไร อย่าเพิ่งลบตาฉันเลยอยากให้เห็นหัวใจ คนคนนี้อยากขอไว้ ชี้ชะตาได้ไหมเอาคนนี้ช่วยทุกคนร้องได้ว่าไง ขอให้ฉันได้ รักให้ดูก่อนขอดูแล หัวใจเธอด้วยใจของฉัน ขอให้ฉันได้ รักให้ดูก่อนขอดูแล ที่รักเธอ เข้าใจ หากสุดท้ายฉันยังไม่ใช่ ก็ยังคุ้มค่าพอที่จะให้ไป ใจที่ได้รักขอโทษต้นฉบับด้วยนะ อย่าเพิ่งลบตาฉันเลยอยากให้เห็นหัวใจ คนคนนี้อยากขอไว้ ให้เวลา ชี้ชะตาได้ไหม รักรักขอให้ฉันได้ รักรักรักให้ดูก่อนขอดูแล หัวใจเธอด้วยใจของฉันนะ ว้าวรักรักขอให้ฉันได้ รักรักรักให้ดูก่อน ว่าไง ที่รักเธอ เอาขอเสียงหน่อยได้ไหมครับผม ร้องได้ไหม ไม่ รักไม่รู้ ฉันกันดูก่อน อยากรักให้รู้ คือมันอาจเป็นฉัน ขอให้ฉันได้ รักให้ดูก่อนขอดูแล หัวใจเธอด้วยใจของฉัน No รักรักขอให้ฉันได้ รักรักรักให้ดูก่อน ให้กับคนที่รักเธอ ตบมือได้ไหมฮะ Oh, oh, no, yeah. Yeah, yeah. เข้าใจ หากสุดท้ายตัวฉันไม่ใช่ ก็จะยิ้มให้เธอก่อนจากฉันไป ไม่เสียใจที่ได้ รัก รักดูก่อนนะครับผม